สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการเต่าน้อยคอยตรงนี้ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆจึงสำคัญ ผมคือเพื่อนข้างๆของคุณ ที่อยากมานั่งเล่าเรื่องเล็กๆ เพื่อให้หัวใจคุณได้พัก และเบาขึ้นอีกนิดในวันนี้ ในตอนที่ผ่านมาเราได้คุยกันเรื่องการสร้างสมดุลในชีวิต Finding Balance in Life ว่าสมดุลไม่ใช่การทำทุกอย่างให้เท่ากัน แต่คือการหาจังหวะที่หัวใจรู้สึกพอดี และในวันนี้ผมอยากชวนคุณออกเดินทางอีกก้าวหนึ่ง ก้าวที่ไม่ใช่แค่สมดุล แต่ทำให้เรารู้สึกเบาจริง ๆ ในหัวใจ นั่นก็คือการเดินทางด้วยหัวใจที่เบา Walking Light Hearted Through Life เพราะหัวใจที่เบาไม่ได้หมายความว่าเราไม่มีภาระหรือไม่มีเรื่องให้รับผิดชอบ แต่คือการเลือกที่จะไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็น และรู้จักวางสิ่งที่ถ่วงเราไว้เกินไป หัวใจที่เบาจะทำให้เรามองโลกด้วยสายตาที่อ่อนโยนขึ้น และยิ้มได้ง่ายขึ้น แม้ในวันที่ไม่สมบูรณ์แบบ ถ้าคุณพร้อมแล้วมานั่งพักใจและออกเดินทางไปด้วยกันครับ
หัวใจที่เบาคืออะไร หลายคนอาจสงสัยว่า หัวใจที่เบา หมายถึงการไม่ต้องรับผิดชอบอะไรเลยหรือเปล่า ความจริงแล้วไม่ใช่เลยครับ หัวใจที่เบาไม่ได้แปลว่าชีวิตจะไม่มีภาระหรือปัญหา แต่หมายถึงการใช้ชีวิตโดยไม่แบกสิ่งที่ไม่จำเป็น และไม่ยึดติดกับสิ่งที่ทำให้เราเหนื่อยเกินไปโดยไม่รู้ตัว หนึ่ง. หัวใจที่เบาไม่ใช่การหนี แต่คือการเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่สำคัญ ในชีวิตจริง เราทุกคนต้องทำงาน ต้องดูแลครอบครัว ต้องจัดการเรื่องต่างๆ มากมาย หัวใจที่เบาไม่ให้หมายถึงการปล่อยทุกอย่างทิ้งไป แต่คือการรู้จักแยกแยะว่า อะไรคือสิ่งจำเป็นที่เราต้องดูแล และอะไรคือสิ่งที่ควรวางลง เพราะมันไม่ใช่ภาระของเรา สอง. หัวใจที่เบา คือการไม่ปล่อยให้อดีตหรืออนาคตถ่วงไว้ หัวใจเรามักจะหนักเพราะจมอยู่กับอดีตที่แก้ไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง หัวใจที่เบา คือการเลือกอยู่กับปัจจุบัน เห็นคุณค่าของสิ่งเล็กๆ ที่เกิดขึ้นตรงหน้า และไม่ปล่อยให้สิ่งที่อยู่นอกการควบคุมมาทำลายความสงบในใจ สาม. หัวใจที่เบามาจากการให้อภัย การไม่ให้อภัยผู้อื่น หรือแม้แต่ตัวเอง เหมือนการสะพายเป้ที่เต็มไปด้วยก้อนหิน ยิ่งแบกก็ยิ่งหนัก การให้อภัยคือการค่อยๆ เอาก้อนหินออกจากเป้นั้นทำให้หัวใจเราค่อยๆ เบาขึ้น และเดินไปข้างหน้าได้ง่ายขึ้น สี่. หัวใจที่เบาคือการมองชีวิตอย่างเรียบง่าย เรามักทำให้ชีวิตซับซ้อนเกินไปด้วยมาตรฐาน และความคาดหวังที่สูงเกินจำเป็น หัวใจที่เบา คือการเลือกใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย พอใจในสิ่งที่มี และมองความไม่สมบูรณ์แบบเป็นส่วนหนึ่งของความงามของชีวิต ห้า. หัวใจที่เบา คือการเปิดพื้นที่ให้ความสุขเล็กๆ หัวใจที่หนักมักไม่มีที่ว่างให้ความสุขเล็กๆ แต่หัวใจที่เบาจะสังเกตเห็นเสียงหัวเราะ ดอกไม้ริมทาง หรือรอยยิ้มของคนที่เรารัก สิ่งเล็กๆ เหล่านี้คือพลังใจที่ทำให้ชีวิตไม่แห้งแล้ง ท้ายที่สุดแล้ว หัวใจที่เบาไม่ได้หมายถึงชีวิตที่ไม่มีภาระ แต่คือการเลือกใช้ชีวิตโดยไม่ให้สิ่งที่ไม่จำเป็นเข้ามาถ่วงหัวใจจนเดินต่อไม่ได้ เมื่อเราเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า หัวใจก็จะมีพื้นที่สำหรับความสงบ ความสุข และความหมายของชีวิตมากขึ้น อะไรที่ทำให้หัวใจเราหนักโดยไม่รู้ตัว หลายครั้งที่เราบ่นว่าทำไมชีวิตมันหนักจัง ทั้งๆที่เราอาจไม่ได้เจอเรื่องร้ายแรงอะไรเลย นั่นเพราะความหนักที่เรารู้สึกไม่ได้มาจากโลกภายนอกเพียงอย่างเดียว แต่มาจากสิ่งที่เราแบกไว้ในใจ โดยที่บางครั้งเราไม่ทันรู้ตัวด้วยซ้ำ หนึ่ง. ความคาดหวังของตัวเองและผู้อื่น ความคาดหวังเป็นเหมือนกระเป๋าที่เราสะพายอยู่บนหลัง ทุกครั้งที่เราต้องทำให้ได้ตามมาตรฐาน หรือทำให้ใครพอใจ กระเป๋านั้นก็หนักขึ้นเรื่อยๆ ยิ่งเราเอาความคาดหวังของคนอื่นมาสวมทับกับของตัวเอง ความหนักก็ยิ่งทวีคูณ สอง. การยึดติดกับอดีต เรื่องที่ผิดพลาดหรือความทรงจำที่ทำให้เจ็บปวด หากเราเลือกจะเก็บมันไว้โดยไม่ยอมวาง มันจะกลายเป็นหินก้อนใหญ่ในหัวใจ ยิ่งเราแบกไปนานเท่าไหร่ หัวใจก็ยิ่งเหนื่อย และไม่เหลือพื้นที่ให้สิ่งใหม่ๆเข้ามา สาม. ความกังวลต่ออนาคต อนาคตคือสิ่งที่ยังไม่เกิดขึ้น แต่ใจเรามักสร้างภาพต่างๆขึ้นมา ทั้งความกลัวจะล้มเหลว กลัวจะไม่พอ หรือกลัวจะเสียคนสำคัญไป ความกังวลเหล่านี้เหมือนเงาที่ถ่วงหัวใจไว้ ทำให้เราไม่สามารถเพลิดเพลินกับปัจจุบันได้เต็มที่ สี่. การยึดติดกับอดีต เรามักเอาตัวเองไปเทียบกับคนอื่น โดยลืมไปว่าทุกคนมีเส้นทางที่ต่างกัน การเปรียบเทียบทำให้เรารู้สึกด้อยค่า และเหมือนต้องแบกภาระพิสูจน์ตัวเองอยู่ตลอดเวลา หัวใจจึงหนักโดยไม่จำเป็น ห้า. การไม่ให้อภัย ความโกรธ ความเคืองใจ หรือความรู้สึกผิดที่เรายังไม่ปล่อยไปทำให้หัวใจเต็มไปด้วยภาระที่มองไม่เห็น เหมือนสะพายเป้ที่มีแต่ก้อนหิน ถ้าไม่เลือกปล่อยลงบ้าง หัวใจก็ไม่เคยได้เบาเลย หก. การพยายามควบคุมทุกสิ่ง ชีวิตเต็มไปด้วยสิ่งที่อยู่นอกเหนือการควบคุม แต่เมื่อเราพยายามจะควบคุมทุกอย่างให้เป็นไปตามใจ ความกดดันและความผิดหวังก็จะตามมา ความพยายามแบบนี้ไม่เพียงเหนื่อย แต่ยังทำให้หัวใจหนักโดยใช่เหตุ
ท้ายที่สุด ความหนักของหัวใจไม่ได้เกิดจากสิ่งที่อยู่ข้างนอกเสมอไป แต่เกิดจากสิ่งที่เราเลือกเก็บไว้เองด้วย การสังเกตและตระหนักถึงสิ่งเหล่านี้ จะทำให้เรารู้ว่า ถึงเวลาต้องค่อยๆ วางมันลง เพื่อคืนความเบาให้กับหัวใจ
วิธีฝึกเดินทางด้วยหัวใจที่เบา หัวใจที่เบาไม่ใช่สิ่งที่เกิดขึ้นเองโดยบังเอิญ แต่เป็นทักษะที่เราสามารถฝึกได้ทีละนิด เหมือนการค่อยๆ ปล่อยของหนักออกจากเป้หลัง จนเหลือเพียงสิ่งที่จำเป็นต่อการเดินทางจริง ๆ หากคุณอยากมีหัวใจที่เบาและสงบมากขึ้นในทุกวัน ลองฝึกด้วยวิธีเหล่านี้ หนึ่ง วางสิ่งที่ไม่จำเป็น ถามตัวเองเสมอว่า สิ่งที่กำลังแบกอยู่นี้จำเป็นจริงหรือไม่ เป็นภาระที่ต้องรับผิดชอบ หรือเป็นเพียงความคาดหวังที่คนอื่นยัดเยียดมา การรู้จักวางสิ่งที่ไม่จำเป็น คือก้าวแรกของการทำให้หัวใจเบา สอง ฝึกการให้อภัย เริ่มต้นจากการให้อภัยตัวเองกับความผิดพลาดที่ผ่านมา แล้วค่อยๆ ให้อภัยผู้อื่น การให้อภัยไม่ได้หมายความว่าเรายอมรับสิ่งที่ผิด แต่คือการปลดปล่อยหัวใจจากความโกรธและความเจ็บปวด เมื่อไม่ต้องสะพายก้อนหินเหล่านี้ หัวใจก็จะเบาขึ้นทันที สาม กลับมาอยู่กับปัจจุบัน ใช้เวลาสังเกตลมหายใจ เสียงรอบตัว หรือแสงแดดยามเช้าเล็กๆ การฝึกสติช่วยให้เราไม่จมอยู่กับอดีตที่แก้ไขไม่ได้ หรือกังวลกับอนาคตที่ยังไม่ทำมาถึง การอยู่กับปัจจุบันคือของขวัญที่ทำให้หัวใจเบาเสมอ สี่ ทำชีวิตให้เรียบง่ายขึ้น การลดสิ่งที่ไม่จำเป็น ไม่ว่าจะเป็นข้าวของ กิจกรรม หรือแม้แต่ความสัมพันธ์ที่ทำร้ายใจ จะช่วยให้ชีวิตโปร่งโล่งขึ้น การเรียบง่ายไม่ได้แปลว่าน่าเบื่อ แต่มันคือการสร้างพื้นที่ให้หัวใจได้หายใจเต็มปอด ห้า เติมความสุขเล็กๆ ให้ตัวเอง หัวใจที่เบาไม่ได้แค่ไม่แบกสิ่งเกินจำเป็น แต่ยังรู้จักเติมสิ่งดีๆ เข้าไป เช่นการดื่มกาแฟแก้วโปรด การอ่านหนังสือดีๆ หรือการใช้เวลากับคนที่รัก ความสุขเล็กๆ เหล่านี้ คือเชื้อเพลิงที่ทำให้หัวใจเบาและอุ่นเสมอ หก ยอมรับความไม่สมบูรณ์แบบ บ่อยครั้งที่หัวใจหนัก เพราะเราพยายามจะทำให้ทุกอย่างเป๊ะ การยอมรับว่าชีวิตไม่จำเป็นต้องสมบูรณ์แบบ แต่ยังงดงามได้ในแบบที่มันเป็น จะช่วยปลดภาระมหาศาลออกจากหัวใจ ท้ายที่สุด การเดินทางด้วยหัวใจที่เบา ไม่ใช่ไม่มีสิ่งใดให้แบก แต่คือการเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่าจริง ๆ แล้ววางสิ่งที่ไม่จำเป็นลง เมื่อหัวใจเราเบาขึ้น เราจะพบว่าเส้นทางชีวิตที่เคยดูยาก ก็สามารถเดินได้อย่างสบาย และงดงามกว่าที่คิด
วันนี้เราได้คุยกันเรื่อง การเดินทางด้วยหัวใจที่เบา เราได้เห็นแล้วว่าหัวใจที่เบา ไม่ได้หมายถึงการหนีจากความรับผิดชอบ แต่คือการเลือกวางสิ่งที่ไม่จำเป็น และแบกเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า เราได้สำรวจว่าอะไรบ้างที่ทำให้หัวใจเราหนัก โดยไม่รู้ตัว ไม่ว่าจะเป็นความคาดหวัง การยึดติดกับอดีต ความกังวลในอนาคต หรือเสียงเปรียบเทียบที่ไม่ยุติธรรมกับตัวเอง และเรายังได้เรียนรู้วิธีฝึกเดินทางด้วยหัวใจที่เบา ไม่ว่าจะเป็นการให้อภัย การกลับมาอยู่กับปัจจุบัน การทำชีวิตให้เรียบง่ายขึ้น และการเติมความสุขเล็ก ๆ ให้กับตัวเอง อยากฝากประโยคกำลังใจเล็ก ๆ ไว้ครับ หัวใจที่เบาไม่ได้หมายถึงไม่มีอะไรแบก แต่คือการเลือกแบกเฉพาะสิ่งที่มีคุณค่า และปล่อยสิ่งที่ไม่จำเป็นให้หล่นลงไป ถ้าวันนี้คุณได้แรงบันดาลใจเล็ก ๆ กลับไป อย่าลืมกดติดตาม เต่าน้อยคอยตรงนี้ เพื่อที่เราจะได้เป็นเพื่อนข้างๆ กันต่อไป และในตอนหน้าเราจะพูดถึงเรื่องการใช้ชีวิตตามความจริงแท้ในใจ living true to yourself เพราะเมื่อหัวใจเราเบาแล้ว ก้าวต่อไปคือการกล้าใช้ชีวิตในแบบที่เป็นตัวเองจริง ๆ แล้วเจอกันในตอนถัดไปนะครับ เพราะโลกมันยาก คนข้างๆ จึงสำคัญ แต่ถ้าเรามีกันและกัน ทุกอย่างก็เบาลงเสมอ